สวัสดีครับอยู่ผม NatKhammin Gaming ครับกับ นะของเล่นมวยปล้ำนะครับผมนะคอนเทนต์ที่ 1 เดือนนะฮะจะมา 1 ครั้งนะฮะเผลอๆ2 เดือน 3 เดือนนะก็จะมาครั้งหนึ่งนะครับผม มาวันนี้ฮะอยู่กันในส่วนของนะครับของเล่นมวยปล้ำกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะก็เป็นคลิปที่เราจะเอาของเล่นนะครับผมจะเป็นเวอร์ชันมวยปล้ำหรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะก็จะเอามารีวิวนะครับมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันใครที่ชื่นชอบนะครับฝากกันไว้ก่อนเลยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันด้วยนะครับผมมาก็ เรียกว่านะครับผมนะคลิปนี้ครับเป็นคลิปหลังจากที่เราไปดูศึก Bangkok Showdown 2024 นะครับผมที่ผ่านมานะครับผมก็ได้ไปซื้อนะครับผมนะในส่วนของโปสเตอร์นะของอาจารย์เอมิซากุระมานะครับผมมา1ใบนะฮะนี่ set up ครับผมนะนี่ นะก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับโปสเตอร์ของอาจารย์เอมิซากุระนะครับผมเนื่องจากว่าคือผมนี่คือต้องบอกว่าใครที่แบบว่าจะไปซื้อสินค้าในงานนะครับผมพวก merchandise อะไรพวกนี้นะส่วนหนึ่งเลยครับคุณต้องมีตังค์เยอะๆนะคือต้องมีเงินสดไปนะฮะบางทีไม่มีโอนนะเพราะฉะนั้นคือผมนี่อยากได้โปสเตอร์ที่เป็นโปสเตอร์ของ เมอินะฮะโซรุกะนะครับผมกับบริยันอากิมาก็ไม่ได้นะครับผมได้มาแค่ของอาจารย์เอมิซากุระแค่นั้นเองนะครับผมนะก็ในวันงานวันนั้นนะครับผมก็มี merchandise นะครับผมเกี่ยวกับของเล่นนะครับผมก็คือร้าน TNR Toy นั่นเองนะครับก็สัมมนาคุณ นะฮะไม่ใช่สัมมนาคุณหรอกเราไปจองนะฮะสินค้าไปรับในวันงาน นะครับผมซึ่งเราได้ของเล่นมาทั้งหมดนะฮะ หลายตัวด้วยกันแหละนะครับผมเนาะ นะก่อนอื่นก่อนได้ครับตัวแรกที่เราจะมารีวิวกันนี่ พี่บล็อกชาวไร่ฮะในเวอร์ชั่น นะฮะในเวอร์ชั่นที่เป็น Rumble นะฮะนี่ก็เป็น Rumble ที่ผมที่ชื่นชอบอยู่แล้วนะฮะนี่พรีบล็อกนะ อันนี้จะเป็นเวอร์ชั่นที่เพิ่งกลับมานะฮะใน WWE ช่วงปี 2012 นะฮะ 2011 2012 นะช่วงเวลาประมาณนั้นนะครับผม นะนี่ฮะบร็อกเลสเนอร์นั่นเองนะครับ คนต่อไปจะเป็นรุ่นที่ผมเคยรีวิวตั้งแต่ช่วงแรกๆนะฮะ นี่เพราะว่าเขาเหมือนที่เขาเอามาเพิ่มนะ เราก็เลยแบบได้มาหลายตัวอยู่เหมือนกันนะครับผม ตัวแรกฮะ ตัวแรกนี่เอาเป็นตัวนี้ก่อนเลยละกันฮะ เวนอะไรก็บิ๊กโช ถึงเห็นป่ะเนี่ย นี่อะไรก็บิ๊กโชนะฮะนี่ ตัวนี้จะเป็นถ้าผมจำรุ่นไม่ผิดนี่น่าจะเป็นแบบ จำชื่อรุ่นไม่ได้นะ เดี๋ยวขึ้น insert ไว้ละกันว่ามันชื่อรุ่นว่าอะไรนะฮะ นะครับผมเนาะ นี่อันนี้เป็นบิ๊กโช นะครับผม นะ ต้องทำการซูมนิดนึงนะนี่ slow zoom นะฮะบิ๊กโชนั่นเองนะฮะ มีบิ๊กโชก็ต้องมี อเมริกันดากอนฮะนี่ ไบรอันเดนิเอลสันนะฮะหรือแดเนียลไบรอันนะฮะ นี่ yes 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 นะฮะถ้าสังเกตนะฮะ นี่เป็นไบรอันที่เป็นไบรอันช่วงปี 2013 นะฮะ 2013 2014 แหละนะครับผมนะ yes moment นะ นี่ครับผมช่วงที่แกได้แชมป์ใน WrestleMania 30 นะฮะสำหรับ Daniel Bryan นะฮะหรือ Bryan Danielson มี Daniel Bryan ก็ต้องมี The Undertaker นะฮะนี่ Undertaker ครับผมนะ ตาแกลอยนะ ไม่รู้ตาแกลอยหรือตาแกเหลืองนะนะฮะแต่ว่านี่ครับผม นะ Undertaker ของเราฮะ มี2ตัว Attitude สุดท้ายครับนะตัวแรกครับ This is some นะฮะ What the Rock is cooking นะฮะ กล้องทำไมไม่ซูมเฮ้ย กล้องไม่ slow zoom ให้เราเลยนี่ The Rock ฮะจากคิ้วมหาชนนั่นเองนี่แกต้องยังไงแกต้องอย่างนี้เหรอหรือว่าแก นี่ The Rock ครับ คนสุดท้าย นี่ Stone Cold Steve Austin นั่นเองนี่ Stone Cold ฮะ นี่ ประมาณนี้ครับนะรุ่นนี้นะก็ผมเคยมีเป็นพวกโกดัสพวกอะไรพวกนี้มาแล้วนะเพราะฉะนั้นคือรุ่นนี้ก็จะ นะ ก็เรียกว่าแบบว่า เป็นรุ่นที่ถามว่าหายากไหมก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่านานๆจะมีโผล่มาไงตัวแรตัวอะไรพวกนี้นะโผล่มาทีนึงนะฮะก็ขอขอบคุณร้าน TNR Toy สำหรับของเล่นที่ผมนะไปซื้อมานะฮะในราคาที่ค่อนข้างถูกนะในงาน Set Up นั่นเองนะครับผมใครที่แบบว่าสนใจนะสินค้าพวกนี้นะผมอาจจะไม่ได้แบบซื้อพวกหุ่น6นิ้ว7นิ้วมาอะไรประมาณนี้นะครับผมเนื่องจากว่าอันนั้นมันก็ราคาสูงไปนิดนึงนะ มันก็มีแหละพวกงานแจ็คที่แบบว่าราคาถูกอะไรพวกนี้นะแต่ผมเองเหมือนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะฮะก็แล้วแต่คนแหละนะใครชอบแบบรุ่นยังไงอะไรยังไงก็ ก็ไปซื้อกันได้นะครับผมใน TNR Toys นะครับผม ป้าเดี๋ยวพักกันสักแป๊บหนึ่งก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูสินค้างานสุดท้ายกันดีกว่าที่เราจะมารีวิวกันในวันนี้ครับ Let's go กันเลย เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรา NatKhammin Gaming อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทั้งหมดไว้ เพื่อที่จะไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ ช่อง NatKhammin Gaming มีทั้ง Facebook Fanpage และ TikTok ไว้ให้ติดตามแล้วนะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ ก็เรียกว่านะ สินค้าสุดท้ายครับที่เราจะมารีวิวกันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผม ต้องบอกว่านะฮะ ต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ต้องขอขอบคุณไว้ก่อนครับกับกลุ่ม VR Wrestling Toy นะครับผมซื้อขายสินค้านะครับผมนะ ก็ใครที่อยากจะไปตำนะฮะโมเดล figure อะไรพวกนี้นะฮะหรืออาจจะมีพวกเข็มขัดการ์ดอะไรพวกนี้นะฮะก็สามารถไปซื้อนะครับผมกันได้นะครับ ไปซื้อไปขายกันได้เนาะก็ในกลุ่มนั้นครับผมได้ในส่วนของนะไปเห็นนะฮะเข็มขัดมาเส้นหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นเข็มขัดหนึ่งที่สวยมากนะ โอ้เรียกว่าก็น่าจะหายากอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะ ใครที่เอามาขายนะครับผมกับเส้นนี้เลยฮะ Undisputed WWE Championship นั่นเองนะฮะ เป็นเวอร์ชั่นของเล่นนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะ เนื่องจากว่าเวอร์ชั่นผู้ใหญ่นี่คือนะอย่างที่บอกไปว่าเวอร์ชันผู้ใหญ่นี่มันราคามันสูงด้วยแหละ แล้วก็เรียกว่ามันอาจจะดูหนักเกินไปนะครับ เวอร์ชันของเล่นนี้ก็เนี่ยแหละถ้าเทียบกันตามเสื้อก็คือตามเสื้อที่ผมใส่เลยนะ สามารถคาดเอวได้นะครับผม ก็ดีไซน์ก็อย่างที่เราได้เห็นกันไปแหละนะ เส้นนี้ครับเป็นเส้นที่ต้องบอกว่าเป็นเส้นที่น่าจะเป็นริกแฟร์นะมาเปิดตัวนะครับผมแล้วก็คนที่ถือเป็นคนแรกนี้น่าจะเป็นฮักโฮแกนนะ ก่อนที่จะเป็น The Undertaker นะครับผม เป็น Undertaker เป็นบร็อกเลสเนอร์เป็น เอ็ดดี้เกเรโร เป็นJBL นะฮะแล้วก็จอห์นซีนาถือในครั้งสุดท้ายนะก่อนที่จะเปลี่ยนดีไซน์นะ เปลี่ยนชื่อจาก Undisputed นะเป็น WWE เฉยๆแล้วนะครับผมเพราะว่าช่วงนั้นก็ยุค draft ตัวแล้วแหละ นะครับผมเส้นนี้ได้ราคามาก็ค่อนข้างที่จะสูงนิดนึงนะนี่อ่ะอันนี้ดีไซน์นะครับผมนะเข็มขัดนะ ความยาว ตะปุ่มตะป่ำอะไรพวกนี้ก็คือพอๆกันแหละนะครับผมกับเส้นที่เราเคยซื้อมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับผม อาจจะมี ผมแปะสกอตเทปไว้นะ เนื่องจากว่าคือเอาตรงๆเหมือนหมุดมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่หรือเปล่านะ อันนี้ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ เส้นนี้นี่คือ 2002 แล้วอะ20 ปีแล้วมั้งนะฮะเวอร์ชันแจ็คนะ เป็นแจ็คมาเทลนะฮะที่เป็น คนที่ขาย ผลิตสินค้าตัวนี้มาขายนะครับผมหมุดก็เรียกว่ามันก็พอยึดได้แหละ แต่ถ้า จะให้ดีนี่ก็น่าจะต้องหมุนบ่อยๆอ่ะผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่า มันต้องหมุนเพจไอหมุนหมุดอยู่บ่อยๆ หรือเปล่านะ เพราะว่ามันเหมือนจะหลุด มันจะหลุดนะเออนะฮะแต่ก็ช่างเถอะนะครับผมซื้อมาในราคาที่อาจจะดูแพงไว้หน่อยนะ แต่ว่าก็ ถือว่าหายากนะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่นของเล่นนี้นะครับผมนะเนี่ยถ้าสังเกตนี่คือหมุดหายไปเส้นหนึ่งนะฮะ ใส่สกอตเทปไปเอานะเนี่ยเออนะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับ Undisputed นะครับผม Undisputed WWE Champion นะฮะ ก่อนที่จะมาเปลี่ยนแปลงให้เป็น WWE Champion นะครับผม ไม่ใช่เส้นที่โรมันถือนะฮะ เออ ต้องบอกไว้ก่อนนะ แล้วก็เส้นนี้นี่รู้สึกว่าจะมีคนถือ ไม่เยอะนะ มีบล็อกเลสเนอร์ถือคนหนึ่งใช่ไหม เดอะร็อกก็ถือนี่ใช่ไหมเออเส้นเนี่ยเนื่องจากว่า รู้สึกว่าเดอะร็อกนี่น่าจะได้แชมป์มาจากการเอาชนะเคิร์กกับทางด้านของ Undertaker ไงนะฮะ ในปีไหนสักปีเนี่ยแหละนะครับผมนะก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับของเล่นมวยปล้ำในวันนี้นะครับ ถ้าใครที่ชื่นชอบนะฮะ ฝากกันไว้ก่อนเลยครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรา NatKhammin Gaming กันได้นะครับผม นี่อาจารย์เอมิซากุระนะครับผม ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมขอขอบคุณนะครับผม TNR Toys นะครับนะก็ทางด้านของกลุ่ม VR Wrestling นะครับสำหรับการที่ เอาของเล่นมาขายให้พวกเราได้รีวิวกันในวันนี้นะครับผมก็อยากดูคลิปอยากดูอะไรเพิ่มเติมก็ลองคอมเมนต์ทิ้งกันไว้ได้นะฮะก็คอนเทนต์นี้ก็เดือน 2 เดือนจะมาสักทีนึงนะฮะก็ใครที่ชื่นชอบก็ฝากกันไว้ด้วยละกัน เจอกันในคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรมารอดูรอติดตามกันสำหรับวันนี้ไปแล้วนะฮะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายนะฮะ